เราเริ่มต้นก็คือเราเป็นคน
เราเป็นคนนครสวรรค์
เป็นคนนครสวรรค์แล้วตอนนั้นทำไมถึงบอกว่าเข้ามากรุงเทพ
อ๋อตอนเด็กอ่านมันก็พี่ว่าอ่านก็ต้องมีฝ้ายก็ต้องมีวีรกรรมเราตอนเด็กๆอะเนาะอะไรเงี้ยจริงๆพี่ตั๊กเป็นเด็กดีนะแต่ด้วยความรักเพื่อนแล้วหัวอ่อนก็ตามเพื่อนเนาะอะไรเงี้ยตามเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนแบบชวนหนีเที่ยวก็ไปชวนหนีเร็วเราก็ไปอะไรเงี้ย
แต่ว่าการเข้ากรุงเทพครั้งนั้นคือการหนีมา
เออหนีหนี
หนีมากับเพื่อนมาเที่ยวอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่
ใช่คือจริงๆแล้วว่าหนีหนีเรียนก่อนหนีเรียนแต่ว่าของพี่เนี่ยไม่ได้หนีวันเดียวไงอันพี่หนีไปสามวันน่ะ
คือมันติดเสาร์อาทิตย์ไหมล่ะ
ฮะไม่ติดเสาร์อาทิตย์เลย เวลาวันโรงเรียนเลยจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างนี้เลย
แปลว่ามาแบบค้างคืนเลย
ค้างคืนไปนอนค้างบ้านเพื่อนเลยอันนั้นอยู่อยู่ในนครสวรรค์นะแต่หนีไปอีกอำเภอหนึ่งไปนอนค้างบ้านเพื่อนแล้วทีนี้เนี่ยตังหมดออกมาจากบ้านเพื่อนแล้วก็เด็กผู้หญิงหกคนก็เดินไปเรื่อยเลยเห็นเรื่อยๆไปเรื่อยผ่านวัดอยู่วัดหนึ่งบังเอิญว่าวัดนั้นน่ะมีถ้ำก็ไปขอข้าวพระกินกันขอข้าวพระกินเสร็จแล้วก็เข้าไปเดินเล่นในถ้ำจังหวะที่เข้าไปเล่นอยู่ในถ้ำเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กตอนนั้นเด็กมันหายไปสามวันแล้วเนาะเขาไปแจ้งความกับตำรวจเขาหาให้ทั่วนครสวรรค์
อ๋อคือโอ้กำลังจะถามเลยว่าที่บ้านคือแบบชุลมุนแค่ไหน
ใช่โอ้ยชุลมุนวุ่นวายเลยอัน
ก็เข้าใจเลือกคบเพื่อนนะหกคนนะชวนกันไปไม่มีใครเตือนกันเลยอุตส่าห์มีตั้งหกคน
หกคนนะอ่านคิดดูสิอะไรเงี้ย
โอ้แล้วเมื่อก่อนไม่ได้มีการสื่อสารง่ายๆอย่างเงี้ยโอ
ไม่มีไม่มีอะไรเงี้ย้ เขาตามมาจนถึงวัดนั้นน่ะพี่อยู่ในถ้ำกันพอดีเลยอุ้ยแบบวิ่งหนีกันมาอะไรเงี้ย
แล้วก็คือนอนในถ้ำเหรออ๋อนอนบ้านเพื่อนก่อนกำลังว่าจะต้องอยู่ถ้ำและสงสัย
บ้านเพื่อนแล้วไปถึง อ่าอะไรเงี้ยก็เข้าไปอยู่ในถ้ำกันอะไรถ้ำกันอะไรเงี้ยจังหวะนั้นพอดีเลยบอกได้ยินเสียงรถหวอตำรวจเลยนะวู้วู้วู้เฮ้ยนี่มันเสียงรถตำรวจนี่หว่าอะไรเงี้ยออกไปดูโอ้โหรถตำรวจเต็มวัดเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ย้อนกลับไปเห็นเป็นหนุ่มหล่อแบบนี้นะใครจะเชื่อว่าในอดีตตอนวัยรุ่นเนี่ยไปจีบสาวเนี่ย สาวไม่ไม่รับรักนะจ๊ะสาวแบบวิ่งหนีปฏิเสธไล่หนีไปเลยนะ
อ่า
อ๋อ
เหตุผลก็บอกว่าจักรแล้เปียก
ยังไงยังไง จริงเหรอ
คือยังไงอ่
คือ
เล่าสิเล่าสิ
ะ
คือจริงๆนี่ชอบเล่นกีฬาเป็นนักฟุตบอลแต่ว่าเราจะเป็นคนที่บางทีถ้าไม่ได้เป็นการซ้อมแบบจริงจังเราจะใส่ชุดนักเรียน
เออ
อ่า
แล้วก็เตะเลยเปลี่ยนรองเท้าอย่างเดียวใส่รองเท้าฟุตบอลลงสนามเลยกางเกงก็ยังเป็นกางเกงแบบ
อ่ะฮะ
กางเกงเรียนอยู่เลย
นักเรียนทุกอย่างยังเป็นนักเรียนเราลงสนามชุดนั้นเลยเปลี่ยนแค่รองเท้าแล้ววันนั้นน่ะเป็นวันที่เราซ้อมเสร็จซ้อมเสร็จแล้วก็เหนื่อยมากแล้วออกจากโรงเรียนไปก็จะมีรถแบบลูกชิ้นรถแบบ
อ่า
อ่าไส้กรอกอะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อผมก็เห็นเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่งยืนซื้ออยู่ข้างๆแบบโอ้คนนี้สวยอะไรเงี้ย
แล้วไง
อ่ะขอเบอร์
ก็ไปชอบก็คือชอบไปขอเบอร์เขา
อืม
เขาก็ยิ้มเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็แบบเขาก็มองเราอะไรเงี้ย
แล้วไง
ก็ โอเคแหละแต่เราไม่ชอบคนจักแร้เปียกอะเราไม่ให้ละกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบฮะแล้วก็ก้มดูอย่างเงี้ยหลังจากนั้นคือผมก็แบบรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาก็วิ่งกลับเข้าไปที่โรงเรียนแล้วก็เอาไดร์เป่าผมมาเป่า
เออเออเออ
เอาไดร์เป่าผมปรับเป็นแบบเย็นแล้วเป่าเป่าให้แห้งแล้วผมวิ่งกลับกลับออกมาใหม่ซึ่งเขาก็ยังอยู่
เออ
อ๋อเหรอก็แปลว่าแล้วเดินกลับมาแล้วก็แบบ
ใช่เขายังอยู่
เออ
หล่อๆบอกว่าเธอเราจะแกล้ง เนี่ยเหรอ
ผมก็บอกว่า
ไม่พอเป่าแห้งแล้วพอวิ่งออกมาแต่มันเปียกตอนนั้นอีกไง
ใช่แต่คือเราไม่ได้หวังว่าเราไม่ได้หวังว่าเขาจะยังอยู่ เรารู้สึกว่าอ่ะโอเคถ้ายังอยู่ก็ถือว่าเป็นแบบเหมือนลัคกี้ของเราอะไรอย่างงี้แล้วก็เป่าแห้งเลยแล้วก็แบบมาถึงก็อ่ะ แห้งละให้ได้ยังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฮะ
แล้วเขาให้ไหม
แล้วเขาให้ปะล่ะ
เขาก็ให้
ที่ต้มยำอมรินทร์